สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในภาคเรียนที่ 2 นะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนในเรื่องของแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ เรายังทบทวนกันในหนังสือคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่มที่ 1 นะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คุณครูจะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 146 147 148 149 และก็ 150 นะคะ คุณครูจะทำโจทย์ตัวอย่างให้นักเรียนดูหน้าละ 1 ข้อนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปวิดีโอสื่อการสอนของคุณครูนะคะ ดูให้เข้าใจก่อนและเราจึงจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในวันนี้กันนะคะ แบบฝึกหัดในหน้าแรกนะคะ ก็คือหน้าที่ 146 นะคะ แบบฝึกหัด 5.11 นะคะ โจทย์หัวข้อในวันนี้ก็คือ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ข้อ 1 แก้โจทย์ปัญหา คุณครูจะทำตัวอย่างให้นักเรียนดูหน้าละ 1 ข้อนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูตัวอย่างของคุณครูนะคะ ดูให้เข้าใจก่อนและเราจึงจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1.1 ดูโจทย์ตามคุณครูนะคะ ตอนเช้าพ่อเก็บมะนาวได้ 7 ลูก ตอนเย็นเก็บมะนาวได้ 12 ลูก พ่อเก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลูก โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ พ่อเก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลูก โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์บอกมาคืออะไรคะ ตอนเช้าพ่อเก็บมะนาวได้ ตอนเช้าพ่อเก็บมะนาวได้กี่ลูกคะ 7 ลูก เราก็เขียนเลข 7 ลงไปนะคะ เขียนหนังสือให้สวยงามนะคะ ตอนเย็นเก็บมะนาวได้ ตอนเย็นเก็บมะนาวได้กี่ลูกคะ 12 ลูกนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 7 ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ โจทย์ถามพอเก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลูกมีคำว่าทั้งหมดแสดงว่าโจทย์ข้อนี้จะต้องเป็นประโยคสัญลักษณ์การ บวกนั่นเองนะคะ 7 บวกกับ 12 เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะจากนั้นคำตอบพอเก็บมะนาวได้ทั้งหมด พอเก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลูกคะ7บวกกับ12ทำอย่างไรคะเอาจำนวนที่มากไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก7คำตอบก็คือ19นั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะก็คือหน้าที่147นะคะ ในข้อที่2นะคะแก้โจทย์ปัญหา ตัวอย่างข้อ 2.1 ดูโจทย์ตามคุณครูนะคะ พ่อเพาะเมล็ดถั่วเขียว14กระถาง เมล็ดงอก6กระถาง เหลือที่ยังไม่งอกกี่กระถาง โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะเหลือที่ยังไม่งอกกี่กระถางนะคะโจทย์บอก พ่อเพาะเมล็ดถั่วเขียวพ่อเพาะเมล็ดถั่วเขียวกี่กระถางคะ14กระถางเราก็เขียน14ลงไปนะคะเมล็ดงอก เมล็ดงอก กี่กระถางคะ6กระถางเราก็เขียนเลข6ลงไปนะคะจากนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ14เมล็ดงอก6กระถางเหลือที่ยังไม่งอกกี่กระถางเราอยากทราบว่าเมล็ดถั่วเขียวที่ยังไม่งอกอีกกี่กระถางถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้ก็คือการลบนั่นเองนะคะตั้ง14ลบกับ6เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม เรามาหาคำตอบกันนะคะ เหลือที่ยังไม่งอกอีกกี่กระถางคะคำตอบก็คือ8นั่นเองนะคะเหลือที่ยังไม่งอกอีก8กระถางนะคะ เรามาดูโจทย์ตัวอย่างหน้าต่อไปกันนะคะก็คือหน้าที่148นะคะในโจทย์หัวข้อที่3นะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ คุณครูจะทำตัวอย่างให้นักเรียนดูหน้าละ1ข้อนะคะให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะ 3.1 แม่มีมะละกอดิบ10ผล มะละกอสุก3ผล แม่มีมะละกอทั้งหมดกี่ผล ประโยคสัญลักษณ์เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะแม่มีมะละกอดิบ10ผลเราก็เขียน10ลงไป มะละกอสุก3ผล แม่มีมะละกอทั้งหมดมีคำว่าทั้งหมดแสดงว่าโจทย์ข้อนี้จะต้องเป็นการ บวกนั่นเองนะคะ10บวก3เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม เรามาหาคำตอบกันนะคะตอบแม่มีมะละกอทั้งหมดกี่ผลคะ10บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะเอาจำนวนที่มากไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก3เอา10ไว้ในใจนับต่อไปอีก3 10แล้ว11 12 13คำตอบก็คือ13นั่นเองนะคะยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปกันนะคะก็คือหน้าที่149นะคะแบบฝึกหัด 5.12 นะคะยังอยู่ในหัวข้อโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ข้อที่1แก้โจทย์ปัญหานะคะคุณครูจะทำโจทย์ตัวอย่างให้นักเรียนดู1ข้อนะคะเรามาดูหัวข้อที่ 1.2 กันนะคะ แม่ปลูกตะไคร้13 กอ ปลูกข่าน้อยกว่าตะไคร้4 กอ แม่ปลูกข่ากี่กอ โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่ปลูกข่ากี่กอนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แม่ปลูกตะไคร้กี่กอคะแม่ปลูกตะไคร้กี่กอคะ13 กอเราก็เขียนเลข13ลงไป ปลูกข่าน้อยกว่าตะไคร้ กี่กอคะ ปลูกข่าน้อยกว่าตะไคร้กี่กอคะ4 กอนะคะเราก็เขียนเลข4ลงไป ประโยคสัญลักษณ์ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะก็คือ13ต้องการทราบจำนวน แม่ปลูกข่ากี่กอต้องเอาไปทำอะไรกันคะ โจทย์ข้อนี้ก็คือการ ลบนั่นเองนะคะตั้ง13ลบกับ4เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม เรามาหาคำตอบกันนะคะแม่ปลูกข่าได้ทั้งหมดกี่กอคะ13ลบ4เหลือเท่าไหร่เอ่ย13ลบ4เท่ากับเท่าไหร่คะคำตอบก็คือ9นั่นเองนะคะสรุปได้ว่าแม่ปลูกข่าได้9กอนั่นเองนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปกันนะคะก็คือหน้าที่150นะคะในโจทย์ข้อที่2แก้โจทย์ปัญหานะคะข้อ 2.1 ดูโจทย์ตามคุณครูนะคะ ตะกร้าใบแรกมีมังคุด 13 ผล ใบที่2มีน้อยกว่าใบแรก 5 ผล ใบที่2มีมังคุดกี่ผล โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรคะ ใบที่2มีมังคุดกี่ผล โจทย์บอกสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ตะกร้าใบแรกมีมังคุดกี่ผลคะตะกร้าใบแรกมีมังคุด13 ผล เราก็เขียนเลข13 ลงไป ใบที่2มีน้อยกว่าใบแรก ใบที่2มีน้อยกว่าใบแรก กี่ผลคะ 5 ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะ ก็คือ 13 ตั้ง ต้องการทราบอะไรคะ ใบที่2มีมังคุดกี่ผล เราก็นำไปลบนะคะ ตั้ง 13 ลบกับ 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เรามาหาคำตอบกันนะคะ ใบที่2มีมังคุดกี่ผลคำตอบก็คือ 8 นั่นเองนะคะ สรุปได้ว่า ใบที่2มีมังคุด 8 ผลนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 146 147 148 149 แล้วก็หน้า 150 นะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย